สวัสดีจ้า <coughs> มาพบพ้อกับเฟรนลี่เด้อจ้า มากินมาเที่ยวจ้า มื้อนี้ตำขาไก่นี่แหละจ้า ซดน้ำลองคอมันก่อน อืมบีบมะนาวลองคอใส่ใส่คอไปเทื่อนึงแล้ว ซวยๆขาไก่กำลังต้มแซ่บๆแซ่บ อืม นั่งกินเล่นกับลูกค่ะ อืม อืมแซ่บคัก อืม ซดน้ำข้าวโพด อืม อืม เปื่อยกำลังพอดีอ่ะ อืม